ก่อนหน้านี้จำได้ไหมเรื่องราวของคุณออกัสวชิรวิชญ์นะฮะกับคุณกันสมายครับ
ค่ะ อืม ร้อนข้ามสัปดาห์เลยเหรอ
ที่ ร้อนข้ามสัปดาห์ยังไม่จบฮะหลังจากที่มีการออกมาเปิดเผยข้อมูลต่างๆคุณออกัสมีการออกมาขอโทษขอโทษแล้วก็ออกมาชี้แจงเรียบร้อยยอมรับแล้วนั้นนะฮะคือเมื่อวานนี้เมื่อวานซืนนี้เนี่ยคุณออกัสเขาไปออกงานแล้วก็ให้สัมภาษณ์ครั้งแรกนะครับผมกับสื่อมวลชนเกี่ยวเรื่องดังกล่าวที่เกิดขึ้นกับเรื่องเพื่อนของเขานี่แหละก็คือคุณกันสมายที่ออกมาแฉเรื่องราวในอดีตเกี่ยวกับผู้หญิงอ่าหลังจากนั้นปุ๊บเนี่ยคือทีมงานของเราก็ไปเจาะไมค์สัมภาษณ์คุณออกัสมาซึ่งคุณออกัสก็บอกว่าขอใช้พื้นที่ตรงนี้ฮะทุกคนในการออกมาพูดฝั่งของตนเองบ้างว่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเป็นยังไงซึ่งเขาบอกว่าเป็นการอาจจะเป็นการเข้าใจผิดนะฮะซึ่งเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นน่าจะมาช่วงเรื่องของช่วงตอนวันที่สิบห้าเมษายนซึ่งหลังจากที่เกิดเรื่องเนี่ยตนเองพอทราบข่าวปุ๊บก็มีการ
อา อุ๊ย ค่ะ จะ อ๋อ อืม
ดี เอ็ม ไปต่างๆอ่ะเรื่องราวความเป็นมาเป็นยังไงไปฟังเสียงออกัสดีกว่าครับผม
อืม
ส่วนงานก็ก็ตกใจครับ ใช่ครับ ผมคิดว่ามันเป็นการเข้าใจผิดมากกว่า ใช่ครับ คือเอ่อเรื่องที่เข้าใจผิดเนี่ยมันน่าจะเกิดมาตั้งแต่วันที่ สิบห้า ครับ ที่ผมไปไปเที่ยวสงกรานต์กับเพื่อนสามคน แล้วก็รู้ว่าผู้หญิงคนนี้เป็นแฟนคนล่าสุดของเอ่อของของของคนที่โพสต์ครับ ใช่ ซึ่งพอผมได้ยินเนี้ยผมก็ <laughs> ก็ก็กลัวนิดนึง ผมก็แบบค่อนข้างระวังตัวมาก เพราะว่าผมเคยมีประเด็นกับคนที่โพสต์มาก่อน เป็นวันที่ สิบหก ก็คนที่โพสต์ครับเขาก็ทักไลน์ส่วนตัวมาหาผม แล้วก็ยื่นข้อเสนอเอ่อยื่นข้อเสนอให้ผมสองอย่างก็คือหนึ่งให้ไปกราบเท้าขอโทษครับเอ่อที่สองอันที่สองก็คือก็คือจะแฉผม ซึ่งผมก็พยายามอธิบายทุกอย่างแล้ว แต่ว่าเขาก็ไม่ฟังครับ ผมก็ยังไม่รู้ว่าเขาจะแฉเรื่องอะไร เพราะว่าเรื่องก่อนหน้านี้มันก็นานแล้วครับสามสามสี่ปีแล้ว แล้วคิดว่าการตัดเพื่อนของเขาเนี่ยมันก็ไม่มีอะไรแล้วครับ ก็คือเราก็ไม่ได้เป็นเพื่อนกันอะไรเงี้ยแต่คือผมยังมองเขาเป็นเพื่อนอยู่นะ ถึงเขาจะตัดไปก็ไม่ไม่เป็นไรครับ แต่ว่าผมก็ไม่ไปก้าวล่วงไม่ไปไม่ไม่ไปยุ่งกับเขาอีกเลย ผ่านมา สามสี่ ปีครับ เวลาผมจะทำอะไรจะพิมพ์อะไรก็ต้องคงต้องมีสติแล้วก็คิด และความเป็นส่วนตัวของผมเนี่ยมันก็ก็คงจะไม่มีครับผมไม่ได้ออกมาพูดผมไม่ได้ออกมาชี้แจงอะไรเลยแล้ว ผมก็ได้เข้าไปอ่านในโซเชียลครับว่าคนมองไปผมในทิศทางที่มันมันไม่ใช่เป็นความจริงครับ ผมอ่านแล้วมันก็เจ็บฮะใช่แล้วผมก็ก็อดทน ไม่ได้ทำอะไรเลยครับจนตั้งแต่วันที่สิบหกจนวันนี้ยี่สิบแล้วครับก็ สามสี่ วัน ก็ ก็ทั้งเจ็บแล้วก็อึดอัด
คือช็อตนี้เหมือน
อืม
กำลังจะร้องไห้หลายคนมองเพราะว่ามันมีความรู้สึกอยู่ข้างในแต่ทีนี้แหละหลังจากที่ออกัสออกมาให้สัมภาษณ์แล้วเนี่ยเรื่องมันมันยังไม่จบน้องแพรวคุณผู้ชมเพราะว่าทางฝั่งคุณกันสมายเนี่ยก็ออกมาโพสต์ในส่วนของสตอรี่บอกว่า
อือๆ ๆ ค่ะ ทำไมอะ อุ๊ย
ก็วงการบันเทิงอ่ะเนาะอ่ะอันนี้คือแค่เบาๆหลังจากนั้นปุ๊บตอนกลางคืนมีอีกฮะเป็นข้อความยาวเลยฮะคุณผู้ชมซึ่งพอจะสรุปได้ฮะบอกว่าในส่วนของฝั่งฝั่งกันสมายก็ต้องออกมาขอโทษด้วยนะฮะสำหรับเรื่องของการกราบเท้า
มีอีกเหรอ? อืม
นะฮะตนเองก็จะ ระมัดระวังในเรื่องนี้และก็บอกนะครับผมเป็นวลีเป็นประโยคบอกว่าสิ่งที่เขาพูดเนี่ยไม่ได้พูดความจริงทั้งหมดและก็ฝากข้อคิดว่าใครทำอะไรไว้ย่อมรู้ตัวสักวันน้ำลดก็ต้องต่อผุดออกมาเองอืมแต่ตนเองขอจบแล้วนะ
อุ๊ย อา
อ่าก็ทิ้งไว้แบบนี้อืม
ๆ ๆๆ อะ ในฝั่งของทั้งคู่ก็จบแล้วเนาะแต่ว่าในโลก
ถูกต้อง
Social ก็ <tsk> อ่าพูดจริง
ยังระอุเลยทีเดียว
ๆก็ยัง ยังระอุ
เออ